โอ้อ๊อกซ่าว่ายน้ำเก่งจังเลย เฮ้ยมันเหมือนพองลมเลยอ๊อกซ่าพองลมเหรอลูก <laughs> อังดูดิอะไรนั่นอัง นึกว่าแม่นนี่ยังก่อนที่เขาอัน นี่ยังที่กีฬาอย่างที่ไรใหญ่ๆนะ
ในกลุ่มสี่คนเป็นยังไงนอมาสิออกสามาสิ
มาโยนมาเลย โยนมาเลยไม่ต้องขึ้นไปหันดอกเดียว เดี๋ยวโยนมาเลย
อ๊อกซ่าดำน้ำให้เบิ้งกันนะ
เดี๋ยวพี่ก็จะตีไกลหลายตีบ่ได้นี่นะ นะตีนั่นแน่ตีบ่
เออเฮ้ย
ขาดครับ
สวัสดีครับ
เพื่อสิรีวิวอีกแว่ว่าทำ
ไหนดำน้ำมึง ดำน้ำให้เพื่อนๆดูหน่อย
สวัสดีครับวันนี้พบกับอ๊อกซ่าที่นานะครับวันนี้นะครับผมก็มาเล่นน้ำที่รีสอร์ทครับ
รีสอร์ทบ้านสวน
รีสอร์ทบ้านสวนครับผมเพราะว่ามื้อนี้แตกบ้านครับผม
มัน เฮ้ย อีหยังอ่ะ <laughs> ไปแล้วนะครับพยูนว่ายน้ำนะครับไปแล้วทำไมฟอดเร็วจังเลยครับ
เพราะว่ามี
อือหือ อือหือวิววิวสวัสดีค่ะวิววิวลืมทักทายเพื่อนๆค่ะ โอ้โห เราได้ไปแล้วนะครับ
ไม่ได้ตัดผมมามันเลยบังแว่นตาครับผม
<laughs> เกือบวิลานี่แล้ว
เออมันใส่ได้พอดีกันนี่ดีแต่เนาะ
นะ
เออเฮ้ย โอ้โหยอาไฮ
บอลเล่บอลเล่บอลเล่
ครับ
ถึงบอลเล่
พากันมาพากันไปตีนเตามาดิ
ลิงชิงบอลน่ะ
แต่ว่าของผมเสืออยู่ นี่มันตากันหนาวของไฟบอลเล่ครับ
วิววิวว่ายน้ำเป็นไหม วิววิว
ของเพื่อน
ไม่เป็น
แม่นของผม
อ๊อกซ่าว่ายน้ำเป็นไหมลูก
ดีๆอายุมันสีดำของผมมะ
เออ
ไหนลองว่ายน้ำหน่อย
มันกรอบ มันกรอบข้างนอก
เก็ด อึ๊บโอ้โห
ตีลังกาครับ
โอ้
เห็นนางยังได้สาสามารถพ้นทั้งบกเปียกน้ำใดเนาะ
อืม
เก่งขนาด
<laughs> เออเฮ้ย
เดี๋ยวผมจะรำจากนี้ไปซ่อนนั่นนะครับ
โอเคครับ <laughs> อันนี้คือแม่ยกของเขานะคะ
นำจากนี้ไปซ่อนนั่นนะครับ
<laughs> หนึ่งสองสาม
ว่านสู้ข้อ
โอ้โหท่ากบ
ถูกใจร้ายนักมาเลยเด่นน้ำ
พูดอะ โอ้โห เก่งมากเลยครับ แต่มันเหนื่อยใช่ไหม ไหวยังซี่นี่เมื่อยมันวะ
ฮะใช่ครับว่าอย่างนี้เหนื่อยครับ
เหนื่อย
เพียงว่าอยากจะมาเล่น
เมื่อย
ว่าแบบนี้นะครับจะไม่เหนื่อย
ด้วยนะ
ดูไหม
แบบนี้นะครับใช่
ว่าแบบนี้นะครับจะไม่เหนื่อย
ไป
เป็นแม่ครับผม
เขาถึงจะสะอื้นสะออนแม่
นะ
แม่นะครับผมถ้าอยาก
สำคัญ
ให้ตากล้องนะครับ
โทรหาอีกเที่ยง
อยากให้ตากล้องเปิดหน้านะครับผม
อือหือ
ก็ กดไลค์ถึง 1,000 ไลค์นะครับผมแม่
หน้าเธอก็เป็นแบบนี้แล้วหน้าแม่จะเป็นแบบไหน <laughs> หัวเราะเยอะๆวิว
ดึกดึก ดึก
ดึกอะไรดึกแปลว่าอะไรครับดึก
ค่ำ
ดึกแปลว่ามัน
ค่ำแล้วอ่ะดิ
มันพูรู้พิลีหรือปูพี
อันนั้นโพเพนะโพโลเพเลน่ะ
เหรอ
<laughs>
มันไม่ขนมแหนม
เสียงมันหนึ่งเสียง
อุ้ยคุณแม่โชว์เกงในเนาะ
โอ้ย ตะมวนแท้ งวดหลังเจอกัน
งวดหลังแปลว่าอะไรครับหมายถึงลอตเตอรี่เหรอครับ
เธอว่า เธอว่าเธอส่วนเธอสิได้มาบ่
นะครับ
ว่าบ่เธอสิได้มาบ่
ไม่มา
กำปั้นล่ะ จะได้มาไหม
ปั้นคาแท้ก็ไม่รู้ครับตัวอันนี้คือตัวละครลับนะครับผมของช่องนี้
ตัวละครลับ
คนนั้นเป็นเธอ
เสาเขาสีแบน
ติดลิขสิทธิ์นะครับ
ไม่ใช่ดัง
มันปลอมนะมันปลอม
ดัง ดังตากล้องก็ดังไงอัน <laughs> ดีแบน
ค่ะสี่คนนี่ดังแบบทั้งสี่ค่ะ
<laughs>
อุ้ยก็เห็นดีแต่ว่า มาไม่เอาไม่
เขา เอิ้นทากุ่นเชียงมันบ่
อะไรยะ
อิหยังอ่ะเชียงเชียงนี่ล่ะ
วิว
<laughs> ทายังสิเป็นวะ
เอาออกก่อนเอาลูกบอลมา ไปนี่บ่
อุ้ยตกใจ เฮ้อ ยังละแม่ ยังแตกบัดนี้
อ๋อเป็นน้ำตกเฉยๆครับน้ำตก signature ของเขาพี่
โอ้ signature
เพลงหัก
เอาแม่สาวหันมา
ขอคำคมแนวสะ เอาสะขอคำคมแน่
มีด คัตเตอร์
<laughs>
เขียม ปักจก มันคมเนี่ยของมีคม
ขอคำคมแน่
อะไรนะครับ
แม่รอบาตาแต่รอบาดใจ
ขอคำคมแน่
เป็นไข้เจ็บที่คอเป็นผอเจ็บที่ใจ
โอ
มันเชยแล้วเอาให้ม่
ยจากอีหยังอ่ะวิวขอคำคม บ่มี เอา
ผมเป็นคนที่คำคมเยอะครับแต่ส่วนมากจะเป็นคำคมนักเลงมากกว่า
ลองดู
คิดว่าออก
เธอก็ได้แต่แขวเลี้ยงดอกบ่ได้เสี่ยงโศกคือฉันดอก
เพียงครับ เพียงก็ได้แต่นั่งเก้าอี้ครับไม่ได้ไปนั่งกับแกเขาหรอก
เออ
ออกซ่า ได้ให้ฉันได้เปล่า
ว่า
มันออกกล่องเมื่อไหร่
<laughs>
เดี๋ยวปั้นนะครับผมจะ เป็นตัวละครลับนะครับผมเดี๋ยวก็จะได้เจอแล้วนะ
ตัวละครลับยังไงเขาไม่บอกซื้อเขา
เอา
เอาบอกแต่ปั้น
บอกแต่ปั้นแต่ไม่รู้ว่าบุคคลเป็นใครนะครับ
ปั้นบ่รู้เป็นไส อ่า
ไปตามหาในคลิปที่ไปดูบอลคลิปแรก
เออ
นะครับ
เอาไปเฉลยอีกบัดนี้ <laughs>
ก็เป็นก็เดี๋ยว
มันมาค่ะ
ไปเล่นสไลด์ไปเล่นสไลด์ไปเล่นสไลด์เบิ้ง เร็วๆไป
แล้ว
ไปต้นสไลด์ จะภาพ
ใส่เสือสู้ซี
มันลึกก่ออยู่หั่นน่ะ
มันก็ลึกดอกแต่มันลอยได้
เพราะมันลืมแต่มันไหนนะว่าเป็น
หรอ
เอาสายลองไปสไลด์มึง ว้ายดังรออ่ะลูกผู้ใดมันรอจะสู
เนี่ยการเล่นกีฬามากๆทำให้ออก <laughs> หมักเสียงคนเยอะเย้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาวันทูพ่อวันทูพ่อ
ตาดังรอเนาะ ท่านี่ไหมเอาหัว ลาหัวลงลาเอาขาลงเอาหัว
ดังสิเสียเด้ เอ้ย
ฝากดูพัก
โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่
เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
เจออะไรครับ เอาไม้สัมผัส
ใบนี้เหม็นมากครับน่าจะไม่เน่านะครับผม
สัมผัส เดี๋ยวจะโทรเดี๋ยวจะโทร
ที่จริงแล้วนะครับแม่ยุ
เอาซาซา เดี๋ยวจะโทรอีกเที่ยหนึ่งค่ะสิ
เห็น
ก็
โอ้แต่อยากอายเนาะ
จริงๆแล้วนะครับ ผมแม่ยกนะครับ
เป็นอย่างก็โตขักโตแหน่เนี่ย
จริงๆแล้วแม่ยกจะเล่นด้วยนะครับ ผมแต่ว่า แม่ยกไม่ได้เตรียมชุดมา
เพราะว่าเขามีเป็นไซส์พิเศษ
เราจะไปดูกันคลิปหน้าครับ ติดตามชมถ้าแม่แอนพามา
แล้วอยากรู้ว่าน้ำสระพี่เขาจะบกลงขนาดไหนนะครับ ถ้าแม่ยกอ๊อกซ่าลง ว้าวสระน้ำมีงัวมีควายด้วยกูนะยางบุ้มบุ้มเลย
เป็นงัวบามันนะครับผม
<laughs> งัวพันบามัน
งัวพันธุ์บามันนะครับงัวจากนอกนะครับ ให้กินไวน์นะครับผมให้กินไวน์เคนะครับแล้ว จากเมืองนอกนะครับผม
แล้วเราจะ ก็ขาส่งขึ้นนะคะ เราจะก็ขึ้นแล้วเราจะไปเล่นน้ำกัน
โอเค บ๊ายบาย วิววิวบ๊ายบาย
ก็วัวนะครับที่นี่นะครับ ผมจะเป็นวัวให้เราเข้าชมนะครับ ก็คือวัวจากต่างประเทศนะครับผม ก็คือวัวนี่จะแบบกินดีอยู่ดีเลยนะครับผม ใส่หูฟังใส่ซาเบ้านะครับผม เขาก็จะใส่ซาเบ้านะครับผม
อือฮึ
ฟังเพลงให้เขาอารมณ์ดีครับ ใครมันจะได้แทรกเข้าไปในนี้มีให้รับชมนะครับ ที่รีสอร์ทแห่งนี้เลยนะครับ
<laughs> รีวิวงัว เบ้ยเจ้าหญิงมาแล้ว เจ้าหญิงและ
แม่
งัวพันบามัน
ตัด หมายถึงว่า ตัดขัดคนที่
อยู่รอบๆรีสอร์ทนะฮะ แล้วตรงนู้นน่ะพี่ เขาจะทำสวนน้ำอีกไว้ค่อยมาเล่นกันอีกอันนี้มาพาซ่า ฝึกว่ายน้ำกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่าผมว่ายน้ำเป็นแล้วครับผม
จริงเหรอ มันต้องว่ายไกลนะ
ครับผม
ฉันก็ว่ายเป็นเหมือนกัน
มันไม่ใช่ว่ายแค่นี้
ไม่ใช่ว่ายแบบนั้นอย่าเล่นมุกสิไม่เอาสิ ว่ายไปแล้วครับผม แต่ว่ามันต้องใช้พละกำลังมากครับผม
อืม
นี่เห็นไหมลอยได้แล้วเนี่ย
โอ้อ๊อกซ่าว่ายน้ำเก่งจังเลย เฮ้ยมันเหมือนพองลมเลยอ๊อกซ่าพองลมเหรอลูก <laughs> อังดูดิอะไรนั่นอัง